เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลา
หัวหมูเจ้าอยู่ข้างนอกหรือไม่
ขอรับท่านเจ้าเมือง
เปิดประตูให้ข้าออกไป นี่เป็นคำสั่ง
แต่นี่เป็นคำสั่งของพระเจ้าแผ่นดินนะขอรับ
พระเจ้าแผ่นดินที่ไหนเจ้าขำ
ก็ในศีลเพื่อนท่านเจ้าเมืองไง ในศีลมิดาบยาสิทธิ์ก็เหมือนคำสั่งของพระเจ้าแผ่นดินท่านเจ้าเมืองเคยสอนพวกผมว่าอย่างนี้ขอรับ
ไอ้สินไอ้สิน เอ็งทำข้าแสบจริง หงพลายกุมารทอง ดาบพญาสิทธิ์ กุมารทอง ส่งดาบมาให้พ่อ กุมารทอง ยายเจ้าไปทำตามคำสั่งพ่อ ส่งดาบมา
หาให้ได้ไหมท่านอาศินกับท่านอาพันสนห้ามไว้จ้ะพ่อ
เจ้าเป็นลูกพ่อแต่กลับไปฟังคนอื่นได้เยี่ยงไร
พี่แผนจ๊ะ ที่พวกเราทำผิดเพราะว่าขัดคำสั่งพี่ แต่อยากจะให้พี่แผนรู้ไว้นะจ๊ะว่าพวกเรามีเหตุผลเดียวกัน
เหตุผลอันใดหงพลาย
พวกเราล้วนรักและหวังดีต่อพ่อแผนจ้ะ
ใช่จ้ะ
หยุดก่อน
หยุดทำไมล่ะพันสอน
คนพวกนั้น
ท่านนายทหาร พวกพี่กาตองพาพวกมาบุกที่จวนแล้วนะขอรับ
เช่นนั้นหรือ งั้นเรารีบกลับไปตั้งหลักที่จวนก่อน ไป
ไงไม่ไปต่อแล้วเหรอ
กลับจวนเถอะขอรับอย่าไปหาพวกมันเลย
โอ้ยพวกมันมาหาเราเองแล้วล่ะท่านเพื่อน
กลับจวนเร็ว หมู่เข้มมนขาม เจ้าสองคนรีบไปตามท่านเจ้าเมืองเร็ว
ทหารล้อมจับคนพวกนี้เอาไว้
คนพวกนี้ลงมาจากภูเขา น่าจะลงมาก่อความวุ่นวายที่จวนเจ้าเมืองตามที่พวกมันได้คิดกันไว้นะขอรับ
นี่มันเกิดอันใดขึ้น
ข้าคิดจะไปหาพวกมันอยู่พอดีบังเอิญพวกมันมาหาพวกเราเสียก่อนไอ้พลายแก้ว
เวลานี้ ใครรักษาการแทนเจ้าเมืองนี้
กระผมเองขอรับ
ให้ไปนำทหารทั้งหมดมาล้อมจับคนพวกนี้
ท่านเจ้าเมืองขอรับ เกิดการนองเลือดที่จวนแน่ขอรับ
หงพลายกุมารทอง
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
ขุนแผน แสนสถาน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ขุนแผน แสนสถาน